สวัสดีค่ะ jingjing นะคะ นางสาวอรัญญาแก้วมาลัยค่ะ หนูรู้ว่าทุกคนอยากจะรู้จัก jingjing เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
เพราะฉันต้องการเปลี่ยนบางอย่าง เลยต้องขอมาลองดูกันสักครั้งหนึ่ง จนยอมทิ้งทุกๆสิ่งที่ในวันก่อน แล้วมาตรงนี้ดู
หนูชอบกินหม่าล่าค่ะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ชอบกินหม่าล่า ชอบแต่งคอสเพลย์เล่นเกมด้วยค่ะ ส่วนที่ไม่ชอบหนูว่าหนูน่าจะไม่ชอบตุ๊กแก มันน่ากลัว <laughs> มันแบบหนูเคยมีประสบการณ์กับนอนมาแบบหนูเอามือไปแตะอะไรสักอย่างแล้วน้องตกลงมาตัวประมาณเหมือนจะเป็นลูกตุ๊กแกตกลงมาที่มือแบบเนื้อมันยืดขนลุกไม่โอเค <laughs> เริ่มจากหนูดูอนิเมะค่ะ ตอนเด็กๆหนูชอบดูแบบการ์ตูนอะไรแบบนี้ แล้วก็เห็นพี่ชายหนูเริ่มดูอนิเมะหนูก็เลยแบบถามว่าเฮ้ยการ์ตูนนี่คืออะไรพี่ก็พาไปดูดูไปดูมาแล้วหนูก็ชอบพอชอบแล้วหนูรู้สึกอยากเป็นตัวละครนั้นเขาก็บอกว่ามันมีการแต่งคอสเพลย์ด้วยนะเป็นตัวละครนั้นได้เลยก็เลยอ่ะลองดูแล้วก็คอสมาเรื่อยๆได้สักแปดปีได้แล้วมั้งคะน่าจะหลายชุดแล้ว ชอบตัวละครผู้หญิงค่ะแต่ว่าแบบช่วงนี้หนูจะอินกับเรื่องนักเลง <laughs> หนูก็เลยอยากจะเป็นนักเลงบ้างแบบนักเลงญี่ปุ่นเลยสมัยก่อนยังกี้อย่างเงี้ยค่ะกระโปรงยาวๆอืมเพราะว่าที่บ้านหนูทำอร่อยมั้งคะก็ปกติแบบจะทำบ่อยมากสำหรับหนูหม่าล่าที่ดีต้องเผ็ดเค็มแล้วต้องชาลิ้นด้วยค่ะถ้าไม่ชาไม่ใช่หม่าล่านะ ก็ตอนแรกหนูจะใส่เป็นตัวหม่าล่าก่อนไปละลายให้เป็นน้ำซุปแล้วก็หนูจะชอบใส่ผักเอ่อเขาเรียกว่าผักฮ่องเต้ค่ะผักฮ่องเต้จิ๋วอร่อยมากๆแล้วก็ที่เหลืออยากใส่อะไรที่เราชอบใส่ได้หมดเลยแต่ขาดไม่ได้เส้นหนึบนะคะขาดไม่ได้ ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยไม่มีเวลา ใช่ค่ะหม่าล่าเนื้อเพราะว่าเด็กที่หอชอบกินเนื้อกันก็เลยใส่เนื้อให้ เขาบอกว่าเขาไม่เคยกินหม่าล่าแบบนี้ที่ไหนเลยมันอร่อยมากว้าย ตายละ ชมพูบอกว่าเริ่มกินเผ็ดได้เพราะหนูเลย <laughs> ครับค่ะ
หลายๆครั้งกำแพงยังคงขวางอยู่เหมือนว่าฉันจะไม่ไหวที่จะไปต่อแล้วฉันก็ลืมมันทุกๆอย่างเพราะว่ามือของเธอมือพวกพ้องที่ประคองฉันเรื่อยๆมาทำให้ฉันเริ่มจะเปลี่ยนความคิดไป ไม่ยอม
เมื่อกี้สั่งเป็นหม่าล่าเผ็ดน้อยไปค่ะ ที่สั่งเผ็ดน้อยเพราะว่า อยากกินเบาๆวันนี้ <laughs> ใช่ ปกติเผ็ดมาก ใช่ค่ะชอบเส้นบุกมาก แตกต่างค่ะ แต่บางร้านก็เหมือนกันนะคะอยู่ที่แบบคุณภาพ หนึบหนึบมากๆ สั่งเอาค่ะเส้นบุกมันจะเป็นทำยากหน่อยค่ะ ถ้าเป็นบ้านหนูจะใส่แบบกระดูกหมู ค่ะทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันหวานมั้ง เหมือนมี layer มากขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแบบสมมติเราจะทำปลาหม่าล่าปลาก็ต้องเป็น หม่าล่าเกี่ยวกับปลาเท่านั้นด้วยผงหม่าล่าปลาถ้าหนูมีโอกาสทำให้แฟนคลับได้กินหนูก็อยากทำนะคะเพราะว่าแบบ มันก็ อร่อยจริงๆอยากกินใช่ป่ะ
หลายๆครั้งกำแพงยังคงขวางอยู่เหมือนว่าฉันจะไม่ไหวที่จะไปต่อแล้วฉันก็ลืมมันทุกๆอย่างเพราะว่ามือของเธอมือพวกพ้องที่ประคองฉันเรื่อยๆมาทำให้ฉันเริ่มจะเปลี่ยนความคิดไป ไม่ยอมแพ้หรอก มีบางที่บางเช้าต้องนอนจมกองน้ำตาทั้งคืนกับเรื่องต่างๆเหมือนไม่เป็นดังใจ ขอให้เธอเล่าให้ใครฟังฝันของเธอแม้มองไม่เห็นมันอีกนิดเดียวคงอีกไม่ไกลมันใกล้เข้ามาแล้วนะ ความฝันของเธอแค่นิดเดียวเหลืออีกเพียงแค่มิลลิเมตรแค่มือของเธอแค่ยื่นมือไปอย่าลดลงนะ กัมบาเร
ตอนนี้เราอยู่ร้านที่สองกันแล้วนะทุกคน ร้านนี้ก็จะมีความแบบ มีอาหารจีนมากขึ้นไม่ได้มีแค่หม่าล่า มันจะเป็นหม่าล่าแบบ หนูว่าก็ก้ำกึ่งกับคล้ายๆรสของหนูอยู่นะเออยูนานอย่างเงี้ย สำหรับหนูหม่าล่ายูนานของหนูเสน่ห์น่าจะแบบ รสมันจะมันๆ กินแล้วแบบปากมันเลย <laughs> แล้วจะมันรสจะจัดกว่าชาวบ้าน feel เหมือนแบบ น้ำเงี้ยวใช่มั้ง
เพื่อวิ่งก้าวไป อาจมีค่ำคืนที่ความปวดร้าวรุมเล่นงานน้ำตาที่ไหลเป็นทางฉันก็เข้าใจดี ท้ายสุดนี้สิ่งที่อยากบอกขอให้เธอจงอย่ายอมแพ้ถึงตัวเธอเองต้องเจออะไรยังไงอย่าได้ยอมแพ้ ฝันนั้นมันไม่เคยไปไกลฝันไม่เคยหนีเราไปไหนแค่ทำเหมือนเดิมแค่ยื่นมือไปอาจมีวันนั้นในสักวันหนึ่ง หลายๆครั้งกำแพงยังคงขวางอยู่เหมือนว่าฉันทำไม่ไหวที่จะไปต่อแล้วฉันก็ลืมมันทุกๆอย่างเพราะว่ามือของเธอมือผู้พ้องที่ประคองฉันเรื่อยๆมาทำให้ฉันเริ่มจะเปลี่ยนความคิดไป ไม่ยอมแพ้หรอก มีบางที่บางเช้า
สวัสดีค่ะ twobam ค่ะ นี่นะคะเราจะมาทำความรู้จัก twobam กันมากกว่าเดิมค่ะนี่ก็จะพามาคุยเล่นแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองให้ฟังค่ะ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
เพราะฉันต้องการเปลี่ยนบางอย่างเลยต้องขอมาลองดูกันสักครั้งหนึ่งจนยอมทิ้งทุกๆสิ่งที่ในวันก่อนแล้วมาตรงนี้ดู
ชอบอยู่คนเดียว ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาเดินกันที่ feel feel งาน market นะคะ เพราะปกติอ่ะเป็นคนชอบเดินเที่ยวพวกแบบเวลาเขามีคอนเสิร์ตแล้วก็มีพวกจัดงานของกินงานเดินเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาตลอด แต่ปกติที่ชอบที่สุดจะมาดูคอนเสิร์ตแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตแต่ว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเทศกาลขายของอะไรเงี้ยค่ะก็ ไปเลย ปกติถ้าจะมาก็ มาคนเดียวแล้วก็จะเปิดเพลงใช่ไหมแล้วก็ จะแบบเดินเดินเล่นไปทั่วเพราะว่าคือปกติคนอื่นก็จะเห็นว่าเป็นคนเหมือนจะเป็นคนแบบร่าเริงแบบพูดไม่หยุดใช่ปะแต่ความจริงอ่ะแบบถ้าอยู่คนเดียวจะแบบไม่ค่อยพูดแบบขี้เกียจพูดมันเหนื่อยอ่ะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะมีอีโหมดหนึ่งเวลาแบบเจอกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะแบบเป็นโหมดที่ร่าเริงแต่ว่าถ้าถามว่าอยู่กับ กับเพื่อนจริงๆอยู่กับแบบ อยู่กับในห้องอะไรเงี้ยก็จะไม่ใช่คนพูดเยอะขนาดนั้น แต่มันแค่แบบมันพูดเยอะได้อะแต่ว่าเป็นคนเงียบๆอยู่ที่โรงเรียนแบบไม่ค่อยพูดจนเพื่อนแบบเพื่อนบอกว่าพูดบ้าง แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อหรอก แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากแต่แต่ว่าชอบมาเดินเฉยๆแบบ feel เอาบรรยากาศแบบอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอากาศที่เชียงใหม่ดีแล้วก็เหมือนมันมีกลิ่นอายของแบบเชียงใหม่อ่ะแบบ บอกไม่ถูกเพราะว่าแบบไม่เคยอยู่เชียงใหม่แล้วพอมาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะมันก็ เหมือนเชียงใหม่มันต่างจากที่อื่นจริงๆนะเวลาเรามาเดินคนเดียวเนี่ยมันจะแบบเราดูถึงบรรยากาศเชียงใหม่เงี้ยแบบเราแบบเหมือนจะรู้สึกว่าชิลๆอ่ะแบบเดินได้เรื่อยๆ คือ ชอบมาซื้อพวกเสื้อมือสองไม่ก็แบบเวลาเขามีจัด จัดแบบเวลาซื้อขายเสื้อกันแบบเป็นแบบเป็นเหมือนแบบ feel market อะไรเงี้ยเพราะว่ามันได้เดินดูแล้ว เหมือนช่วงนี้เหมือนอินกับพวกเสื้อผ้าที่แบบ feel feel มือสองอ่ะมันแบบมันมันมีเสน่ห์ดี ตั้งแต่อะมาย้ายมาอยู่เชียงใหม่ก็ชอบเชียงใหม่มากเพราะว่าปกติเป็นคนชอบดูคอนเสิร์ตแล้วที่นี่ที่มันจะเป็นที่นี่อ่ะมันไปไปหากันเองแล้วกัน <laughs> ที่นี่มันจัดคอนเสิร์ตบ่อยมากแล้วแบบมันจะมีของกินแล้วก็ขายของแล้วก็ชอบมา แบบดูคอนเสิร์ตแบบบางครั้งก็เคยมาดูของแบบว่าพี่นนทนนท์แบบ พิกซี่แบบพี่ส้มมารี แบบว่า พี่ โอ้เยอะเยอะมากเลยทุกคนแต่ว่าบางครั้งมันก็จะมีแบบเป็นดนตรีแบบคลาสสิกตอนที่เขาแบบเล่นไวโอลินเนี่ยก็เคยมาก็เคยมาดูแบบชอบบรรยากาศเดินแบบ feel feel เออแล้วก็มีคนถามคำถามจากชาวบ้านก็คือ ทำไมถึงตั้งชื่อว่า twobam ใช่ไหมคะ เขินจัง เพราะว่าความจริงอ่ะ ชื่อชื่อตอนแรกสุดที่แม่ตั้งให้แต่เกิดเลยนะ ชื่อ ชื่อตริน แปลกใช่ปะเพราะพี่ชายชื่อต่อเต่าเหมือนกันก็เลยชื่อตริน แต่ว่า แต่ว่าแม่กลัวเพื่อนเรียกว่าจีน ก็เลยเปลี่ยนให้ชื่อแบม ชื่อแบมแบม แล้วก็ตอนมสองอ่ะเคยจะตั้งชื่อไอจีใหม่แบบเท่ๆ แล้วก็เลยถามเพื่อนแบบชื่ออะไรดี แล้วมันเป็นแบมแบมใช่ไหมแต่แบบมันไม่มันไม่เท่อะก็เลยตั้งเองก็เป็น ทู แบม แบบแบมแบมแล้วให้เพื่อนคิดคำฝรั่งเอง เป็น ทู แบม no ทู ใจ <laughs> ไม่ได้เบียวแต่ว่ามันตั้งใจให้มันตลกเฉยๆ ก็คือเหมือนชื่อคนอื่นก็จะเรียกแบบ twobam แล้วก็แบมตั้งแต่มสองแล้วไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนมาที่วง ใช่ บีก็ชอบชอบเดินข้ามถนนตรงนั้นอะไปเมย่า เราชอบ feel เดินข้ามถนนมากเหมือนแบบ อยู่ต่างประเทศเพราะว่าอยู่อยู่จังหวัดเก่าไม่เคยมีแบบกดเรียก เอ่อเอ่อไฟแดงอะแล้ววันนี้มันแบบ มันรู้สึกแบบดีมากแล้วตอนเหมือนอยู่ในอนิเมะญี่ปุ่นอะแต่ไฟมันเขียวแล้วมันก็จะเดินพร้อมกันเยอะมากเหมือนแบบ อยู่อยู่ในแบบอนิเมะ
พอแบบไม่ได้อยู่ในแบบ หน้าที่ไอดอลอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยพูดแบบขี้เกียจพูดจะชอบฟังคนอื่นพูดมากกว่าเพราะว่าเหมือน save energy จะชอบแบบเล่นโทรศัพท์แล้วก็ อ่านการ์ตูนแต่ถ้าว่างๆก็จะดูเมะ แล้วก็สะสม figure ค่ะ วันนี้เราก็ ทำความรู้จัก twobam กันมากขึ้นแล้ว ก็ยังไงก็ฝากติดตามทั้งในไลฟ์ทุกที่ทุกช่องทางโซเชียลนะคะ แล้วก็มาเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ หวังว่าเราจะรู้จักกันมากขึ้น อันนี้เป็นเศษเสี้ยวแบบของ part นิสัยแบบในชีวิตจริงๆเนาะแล้วก็ต้องทำความรู้จักกันมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ บ๊ายบาย